เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย วันนี้เรามีลมหายใจให้เรา นะให้ลูกๆทั้งหลายได้มาฝึกหัดขัดเกลาจิตใจต่ออีกหนึ่งวันนะคะ จงยิ้มให้กับสิ่งรอบตัวรอบข้างนะ จะเป็นยิ้มให้บุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ ยิ้มให้ตนเองก็ได้นะลูก เพราะว่าการยิ้มเนี่ยมันจะไปกระตุ้นนะคะต่อมเซลล์ในร่างกายเรานะ ให้สดชื่นตื่นรู้เบิกบานขึ้นมา เวลาเราบึ้งนี่นะ ทุกส่วนของร่างกายมันจะตึงนะลูก แต่เวลาเรายิ้มเราหัวเราะนี่มันจะมีผลต่อร่างกายเรานั่นเอง นี่แหละขอให้ลูกระลึกหรือเสมอว่าการยิ้มนี่นะคะมันทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนเนี่ยผ่อนคลาย และมันจะมีส่วนต่อจิตใจนะลูกทั้งหลาย มันจะมีส่วนไปถึงจิตใจเลยมันเชื่อมกันเลยนะกายและจิตรูปและนามขันธ์ห้ามันทำงานร่วมกัน เพียงเราคิด เบิกบานนะคะทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออกนี่นะลูกจะได้กำไรชีวิตทีเดียว นะคะลูกจะไม่ทุกข์เลย ถึงแม้จะมีหนี้สินล้นพ้นตัวนะคะมีปัญหาครอบครัว ปัญหาลูกหลานปัญหาสุขภาพนะ เพียงเรายิ้มให้ตนเองนะคะยิ้มให้ในกระจกก็ได้ นะยิ้มให้ตนเองภายในนี่แหละแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจสูดลมกลั้นลมปล่อยลมแค่นี้นะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ นะเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งธรรมะเลยนะคะการทำทั้งจิตใจและร่างกายให้มันอยู่กับธรรมชาติให้อยู่กับตัวเองนี่แหละ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะลูก ความสุขความสงบนะความร่าเริงไม่มีใครทำให้เราได้ ถึงแม้จะเป็นนะผู้ที่มีความพร้อมด้านทรัพย์สินเงินทองพ่อแม่ครอบครัวยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาด้วยตนเองนะมันก็จะไม่เกิดนะลูกนะ ความสดชื่นตื่นรู้เบิกบาน ออร่าก็ดีหรือว่าสารเอนโดรฟินมันต้องหลั่งมาจากภายในร่างกายและจิตใจนะ ข้างในจิตใจร่างกายเรานี่แหละไม่ต้องเดินทางไปไหนแล้ว อยู่ภายในเลยอยู่ใกล้ต้นไม้อยู่ใกล้สวน หลังบ้านข้างบ้าน นะคะอยู่ใกล้ นะคะสิ่งที่เป็นธรรมชาตินั่นแหละลูก จะเป็น นะเป็ดจะเป็นนกเป็นไก่เป็นเสียงอะไรกันแล้วแต่มันเป็นเสียงธรรมชาตินะ ถ้าเราอยู่ในนะสถานการณ์ วิสิ่งแวดล้อมแบบไหนก็แล้วแต่ นะให้จิตใจกลับมาสู่ภายในเลย นะ ภายนอกวุ่นวายแต่ภายในเราเบิกบานนะคะอยู่กับความว่างของลมหายใจนี่แหละเราก็จะสร้างสารเอนโดรฟินขึ้นมาในจิตใจและร่างกายเราได้นะ จะอยู่กับบุคคลเช่นไร นะจะอยู่กับเหตุการณ์แบบไหนสถานการณ์เลวร้ายยังไงก็แล้วแต่ ขอให้เรากลับมาสู่ภายในตลอดเวลามันจะหยุดความคิดปรุงแต่ง นะเรื่องราวอดีตนะขุดคุยขึ้นมามันก็จะทุกข์ทันทีเลยมันกังวลทันทีเลย หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึงเราก็ไปคิดปรุงแต่งไปวาดภาพ มันก็จะทำให้เราทุกข์นะเพราะว่าเรามีแต่เรื่องราวนั่นเอง มีแต่เรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาอยู่ในจิตในใจตลอดเวลานี่แหละสร้างทุกข์ให้เราทันทีเลย ถึงแม้จะมีอยู่บนกองเงินกองทอง จะมียศถาบรรดาศักดิ์ นะร่ำรวยแบบไหนก็แล้วแต่มีคนนับหน้าถือตายังไงก็แล้วแต่ อยู่คฤหาสน์นะคะปราสาทสามหลังเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราจิตของเราอยู่ภายนอกส่งจิตออกตลอดเวลา มันจะทำให้เราทุกข์ทันทีเลย นะคะพระพุทธองค์ท่านก็สอนไว้แล้ว ส่งจิตออกทีไรทุกข์ทันทีเลย นะฉะนั้นต้องกลับเข้ามาอยู่ในร่างกายและจิตใจอยู่ในกายคตาสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่นะ อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมกายหยาบนี่แหละกายนะ กายตัวแรกนะกายหยาบกายร่างกายเรานี่นะให้มาอยู่กับนะเห็นรูปร่างเห็นร่างกายตั้งแต่ศีรษะ ถึงปลายนิ้วเท้านะคะสังเกตตั้งแต่ภายนอกถึงภายในเรียกว่าสติอยู่ในกายนะคะกายหยาบ แล้วก็มาอยู่ในกายละเอียดก็คืออยู่ในลมหายใจนะให้รู้ว่าลมหายใจมันเข้าจมูกซ้ายหรือเข้าจมูกขวา เราสูดลมเข้าไปมันเข้าจมูกซ้ายหรือขวาเราปล่อยลมออกมามันออกจมูกซ้ายหรือจมูกขวานี่แหละรับรู้แค่นี้นะ ให้รู้ว่ามันเย็นหรือมันอุ่นแค่นี้แหละนะลมหายใจเข้าออก นะแค่จมูกตรงนี้มันจะรับรู้บางทีมันจะคันจมูกขึ้นมานะ มันจะคันจมูกหรือมันจะแสบจมูกหรือจมูกร้อนนะมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเรารับรู้ร่างกายนั่นเองกายคตาสติก็คือทั้งกายหยาบและกายละเอียด พอลูกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะความคิด จิตตะสังขารความฟุ้งซ่านทั้งหลาย ที่ทำให้ลูกทุกข์ๆอยู่นั่นนะมันก็หายไปหายไปนะมันจะอยู่กับความว่างเลย มันทุกข์เพราะความคิดนะลูก เรียกว่าเป็นสมุทัยก็ได้ เป็นทุกข์เป็นสมบัติจะเป็นสมุทัยนะคะ ความทุกข์ทั้งหลายยิ่งคิดยิ่งปรุงแต่ง ยิ่งคิดยิ่งมีเรื่องราวให้เราเห็นให้ให้เราสัมผัส คิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆคิดดันด้นไปเรื่อยๆจากเรื่องนี้สู่เรื่องนั้นจากเรื่องนั้นสู่เรื่องโน้นนะมันก็ปรุงแต่งเรื่องราวทำให้ทุกข์สะสมแล้วสะสมอีก เหมือนหยดน้ำนะคะในลงในตุ่มนั่นแหละเปิดไว้ทีละเล็กทีละน้อยมันก็เต็มตุ่มกิเลสของเราก็เต็มหัวใจได้นั่นแหละนี่นะแบบนี้แหละ เราคิดเล็กคิดน้อยมันก็จะสะสมไว้นะ แค่จิตใจเรากระเพื่อมหน่อยเดียวนี่นะ มันก็จะสะสมสังขารใหม่ทุกครั้งในลงในจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกมันเป็น memory นะคะที่บันทึก กรรมนะบันทึกทั้งกุศลกรรมทั้งอกุศลกรรม ทั้งเรื่องราวทุกเรื่องเลยข้ามภพข้ามชาติมานี่นะ ถ้าเรามาอยู่กับลมหายใจสิ่งที่เราบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึก ที่มากมายขนาดไหนกันแล้วแต่แม้แต่พระพุทธองค์บันทึกมาตั้งสี่อสงไขยแสนมหากัป เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งร้ายทั้งดี นะทั้งนะตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกพระพุทธองค์ก็กลับมาอยู่ในลมหายใจ นะใต้ต้นโพหนึ่งวันและหนึ่งคืนเท่านั้นนะ สิ่งที่บันทึกกรรมทั้งหลายนะคะอดีตมานั่นนะสี่อสงไขยแสนมหากัปดับโดยสิ้นเชิงเลยเข้าเข้าสู่จิตสะอาดจิตบริสุทธิ์ เป็นสัพพัญญูเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ นะในถ้ำกลางหนึ่งคืนและสองวันนะคะหลังจากรับประทานอาหารของนางสุชาดา เรียกว่าฉันก็ได้นะลูกนะฉันอาหารนะนางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตเป็นอาหารมังสวิรัตินั่นแหละลูกข้าวมัทุปายาตไม่มีเนื้อสัตว์อะไรทั้งสิ้น ทานแล้วก็ทำให้ร่างกายย่อยง่ายนะคะมีความ สดชื่นตื่นรู้เบิกบานร่างกายพร้อม นะร่างกายพร้อมจิตใจพร้อมเพราะมาอยู่กับลมหายใจ จึงเป็นเครื่องมือนะคะ เป็นเครื่องมือเข้าสู่การบรรลุธรรม นะทั้งกายและใจเอื้อประโยชน์นะให้เข้าสู่สภาวะสัปปายะทั้งห้านั่นเองนะคะ นะทั้งสถานที่นะคะ ใต้ต้นโพนะสมัยพุทธกาล สองพันหกร้อย ปีนะจะร่มรื่นขนาดไหน นะคะ สถานที่สัปปายะอากาศยิ่งสะอาดบริสุทธิ์ออกซิเจนเต็มร้อยเลยแล้วก็ต้นโพมีลักษณะพิเศษคือนะ อยู่ในต้นอยู่ใต้ต้นโพนะคายคาร์บอนไดคายออกซิเจนมานะเวลากลางคืนมาเนี่ยนะคะในพุทธในพระไตรปิฎกต้นโพจะคาย ออกซิเจนนะคะคายออกซิเจนมาเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะพิเศษนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นบารมีของพระพุทธเจ้าที่จะ บารมีของผู้ที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ อาหารสัปปายะคือเป็นมังสวิรัตินะไม่มีเนื้อสัตว์ อากาศสัปปายะสถานที่สัปปายะ บุคคลก็สัปปายะคือสร้างบารมีมาตั้งสี่อสงไขยแสนมหากัป พอมาปฏิบัติธรรมที่เป็นธรรมะสัปปายะคืออานาปานสติและวิปัสสนา นะมีสติอยู่กับลมหายใจเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกตนเองตลอดเวลา จึงทำให้นะจิตและสติอยู่ภายในไม่สร้างสังขารใหม่ อะไรผุดขึ้นมาก็ยิ้มรับยิ้มรับอุเบกขาวางเฉย จึงเข้าสู่การบรรลุธรรมรุ่งเช้าของวันใหม่ในวันวิสาขบูชา นะวันเพ็ญเดือนหก นะเมื่อสมัย สองพันหกร้อย ปีสมัยนะต้นพุทธกาลนั่นเอง นี่แหละ ฉะนั้นเพียงเรามาอยู่กับธรรมชาตินะลูกนะทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานทำจิตใจให้อยู่กับปัจจุบันคือลมหายใจมันจะเป็นความว่างลมหายใจไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงนะลูกนะมีสัมผัสเท่านั้นเองนะคะ กระแสลมนะคะพลังงานลมสัมผัสจมูกสัมผัส ในร่างกายเรารู้สึกอยู่ว่ามันมีเวทนาเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ดับไปดับไปดับไปนะพระพุทธองค์ก็สอนว่าสิ่งที่เกิดนั้นนะมันก็ดับไปมันไม่อยู่ นะพระพุทธองค์จึงใช้ลมหายใจนะคะกระตุ้นกระทุ้งกระแทก นะเข้าไปในร่างกายและจิตใจนะชำระสะสางสิ่งที่เป็นสกปรก สิ่งที่ไม่พึงประสงค์เป็นสังขารบาปอกุศลเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสินที่ทำมานะที่อสงไขยแสนมหากัปดับไปเกิดดับเกิดดับเกิดดับหลุดร่อนไปละเหิดละเหยไปนิโรธไปจึงเข้าสู่นะจิต พุทธจิตอริยะอริยะนะคะนะจึงเห็นอริยสัจสี่คือเห็นทุกข์ เห็นสมุทัยนิโรธและก็มรรคตามมานะพระพุทธองค์จึงนำหลักสูตรอริยสัจสี่ให้พวกเรานะคะมาศึกษามาเรียนมาประพฤติปฏิบัติจะทำให้เข้าสู่การบรรลุธรรมได้นั่นเองค่ะ นะอริยสัจสี่นะคะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เราเข้าสู่การบรรลุธรรมค่ะ